ครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเหมยเมยวันนี้เรามาดูสวนน้องเขาสิ อ่าฮะ เกมนี้คล้ายๆแมปปลูกสวนนะครับ แต่ว่ามันคือสวนดอกไม้
ใช่
หนูเล่นนานหรือยัง
เล่นนานแล้วถึงมีต้นสูงๆแบบนี้
อืมมีต้นสูงสูง สูงนะสูงวิตนาทายะ
ต้นหัวใจด้วย
เนี่ยเหรอ
ขึ้นยังไงเนี่ย เออ
มันขึ้นไม่ได้แน่เลย
นี่ขึ้นได้เลย
เดี๋ยวพี่ซื้อเมล็ดก่อนนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอเค
อืม ตอนนี้พี่มีอยู่แค่20เอง
คืออันนี้ที่มันชื่อว่าดอกแดน ดิไลออน
อ๋อ
หนึ่ง
อือฮึ
ซื้อมาได้สองอันเพราะว่ามี10 บาท
อือฮึ ปลูกแล้วรองอก
เอาแค่แป๊บเดียวมันก็งอกแล้ว
อืม
พี่พัดเก็บไปขายเลย
ฮะ เอาต้องรอโตกว่านี้หน่อยไหมอ่ะ
อันนี้คือโตเต็มที่แล้ว
เหรอ อืม
ใช่ พี่พัดเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่พัด จะ เก็บแบบสวน แบบนี้
อืม
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็ ว่างเปล่า เนี่ย
อืม เออแต่แบบนี้เป็นภาษาไทย อืม มาริโก้
ดอกไม้อันนี้มันแปล
อืม
ดอกไม้อันนี้มันแปลว่าผักสวย
อืม แต่พี่ยังซื้อไม่ได้อะดิ ไหนดูซิ อ้าว อืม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  อันไหนหายากอันไหนแพงเนี่ย
อ่า อันนี้แหละที่แพงอ๋อไปโอแป๊บนึงนะเหรอ ครั้ง ดอกอันนี้
อันไหน
นี่แล้วก็ไอ้ดอกที่มันเป็นสีชมพูอ่ะพี่พัด
อ๋อ
สวย
อ๋อ เพราะต้นมันใหญ่
เดี๋ยวหนูดูราคา
ของพี่เริ่มงอกแล้ว
มันเป็นสีชมพู พัดราคา100,000 บาท
ราคา100,000 100,000ที่สาหัส เออแต่ต้นไม้ดอกไม้กระหยิบกระหย่อมพวกนี้ก็น่ารักน่าชังดีนะเนี่ย มันคือต้นหญ้า
สักดอกไหมเผื่อบางดอกมันหมด
นะ เดี๋ยวพี่รอเก็บไอ้นั่นก่อน เราจะมาเริ่มเล่นด้วยกันนะครับทุกคน อืม
ส่วนอันนี้อยู่แพงแล้ว
หนูไม่สบายหรือเปล่าหนูกิน น้ำกินยา
ไม่ได้รอเลยมันก็หมอใส่
ใช่สงสัยหนูเป็นหวัด ตากหวัด อืมโอเค ตอนนี้เราได้รีวิวสวนดอกไม้แล้วฮะ
พี่พัด หนูมีดอกไม้จะให้
โห
ดอก
อ๋อใหญ่โตเชียวดอกทานตะวัน
มีอีกหลายอันเลย
พี่ต้องทำไงเนี่ย
นี้คล้ายๆแต่ว่า อันนี้คล้ายๆดอกทานตะวันแต่ว่า มัน เล็กกว่า
พี่เอาไปเสียบปลูกได้ไหม หรือว่าต้องขายอ่ะ
ต้องขายเพราะว่าเผื่อพี่พัดจะมีตังค์เพิ่มมากขึ้น
อืม
เย่
เดี๋ยวนะ ฉันต้องการขาย ว้าวได้ตังค์เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยขอบคุณมากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อ มาหลี
แต่อันนี้หนูขายดีกว่า
เอ่อ อือฮะ
นี่เดี๋ยวได้เมล็ดอันนี้มา
มีสต็อก
เมล็ดสีเหลือง
เมล็ดอะไรอ่ะ
มันชื่อว่าเมล็ดสตาร์เมล็ดดาวนี่แหละ
เมล็ดดาว
เดี๋ยวหนูจะดูการเจริญเติบโตของมัน ปลูกเอาไว้อีกฝั่งตรงข้ามนะเป็นที่
อ่าฮะ นี่ไม่ต้องรดน้ำก็ได้ใช่ไหม
มันมีไอ้เนี่ย กระถาง เนี่ย มันมีบัวรดน้ำที่ให้ซื้อแต่ว่า หนูไม่ได้ซื้อมา
เหรอ เราไม่ต้องซื้อก็ได้ใช่ไหม
ไม่ซื้อก็ได้แต่ถ้าไม่ซื้อมารดมันก็เติบโตช้า
อ๋อ
ถ้าเป็นเมล็ดหายากหน่อยนะ
อือฮึ
เพราะว่าส่วนใหญ่หนูเอาต้นหาง่ายไปหมดแล้วเหลือแต่ต้นหายาก
มันก็เหมือนกับแม่ปลูกสวนเลยนี่ใช่ไหมแต่เป็นปลูกดอกไม้
ใช่
เออมันเป็นการปลูกสวนภาคสอง
หนูลงไปดู หนูลงไปดูด้านล่างบ้านหนูดีกว่าว่า <laughs> มันจะ ประมาณนี้แล้วหรือว่า
คืออะไรอ่ะ ข้างล่างบ้าน
ช่วงบ้านหนูบอก
อ๋อ อืมเดินน้ำมาซื้อ
ลง
น้ำหนึ่ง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  น้ำ
น้ำก็ยังอยู่นะแต่ว่าไม่ ป้า หิวอ่ะ เอาในเซเว่นเหมือนเดิมได้ไหม
หิวหิวหิว
เอา สปาเกตตี้เหมือนเดิมอร่อย
หิว
สปาเกตตี้คาโบนาร่าแบบเมื่อวาน
โอเค ตอนนี้เรามาปลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาคอยดูนะ
ถ้าไม่มีแบบเมื่อวานก็เอาแบบที่หนูชอบกินตอนเด็กๆก็ได้
จะปลูกตอนเด็กๆคือ
สปาเกตตี้แบบกะทิ ไม่ต้อง แต่ที่เขาเล่นกัน
อืม
ด้านล่างบ้านหนูนะ มันมีน้ำท่วมอยู่แต่ว่ามันเท่านี้ความสูงเท่านิ้วเท้า
แสดงว่าเริ่มลงแล้ว อือฮึ
เมื่อวานป้าหนูเปียก ป้าหนู ก็เลยเอาน้ำออกไป
อืม
ขยับหน้าดู
แล้วที่อื่นเขาท่วมไหมอะหรือว่าท่วมแค่บ้านหนู ที่อื่นเขาท่วมไหมหรือว่าท่วมแค่บ้านหนู
บ้านที่เขา ให้ยกระดับคือบ้านข้างล่างเขาก็ท่วมหน้าบ้านกันหมด
อ๋อ ยังไม่โดนน้ำท่วม ก็ประมาณนี้นะคะสวนไหนเนยแล้วก็สวนเรา เดี๋ยวเราถ้าสวนพี่เติบโตยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะทุกคน ตอนนี้มันกำลังงอก
ต่อไปคือมันงอกเลยทุกคน
ใช่ เดี๋ยวรอดูมันงอกงอกก่อนนะ ตอนนี้มันยังไม่งอกเลย โอเค
ถ้าอย่างอื่นเราก็ได้
อ่ะ
ถ้าเรา
ใช่ โอเคไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
ฮะ